วิตเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยเพราะฉะนั้นสองคน แบ่งหน้าที่กันทำนักร้องผู้หญิงวางแผนนักร้องผู้ชายเป็นคนยืนยัน นะครับว่าคุยกับหนุ่มกรรชัยแล้วนะครับแน่นอน20 ล้านจ่ายสดเลยเดี๋ยวฟอกขาวให้เสร็จจบแบบ happy ending นะครับเห็นได้ข่าววันนี้ก็ทนายบอสพอลก็ไปเข้าไปในเรือนจำไปแจ้งบอสพอลเดี๋ยวเขาจะทำไมฮะทำหนังสือมอบอำนาจมาแล้วก็ให้ทนายไปแจ้งความ พอแจ้งความเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหานะครับนะก็เป็นคดีที่เกี่ยวกับทรัพย์ คดีเกี่ยวกับทรัพย์เนี่ยคดีตกทรัพย์พวกนี้มันจะเขาเรียกอะไร มันเป็นคดีที่มันเสื่อมเสีย นะครับเสื่อมเสียนะครับนะอะไรถ้าเกี่ยวไปเรื่องโกงเงินตบทรัพย์ฉ้อโกงเสียหมด นะครับเหมือนกับคดีของทนายตั้มอย่างเงี้ยโดนกล่าวหาว่าฉ้อโกงลูกความอันนี้เสื่อมเสียหมด จะจริงจะเท็จอะไรไม่รู้แต่สังคมเนี่ยตัดสินไปแล้ว นะครับอันนี้ผมเล่าให้ฟังผมเองไม่มีปัญหาเรื่องตบทรัพย์ฉ้อโกงอะไรไม่มี ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องปากนะอาจจะโดนฟ้องหมิ่นประมาทอะไรต่างมันเป็นเรื่องปกติ ใครจะฟ้องหมิ่นประมาทผมเนี่ยก็สบายเลย ผมสามารถไปสู้คดีได้ผมไม่กลัวครับ ถ้าแพ้ก็ศาลก็รอการลงโทษโอกาสจะติดคุกติดตารางไม่มีหรอกเพราะเราไม่เคย ถูกศาลพิพากษาจำคุกอะไรมาก่อนนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับ ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่านะมีคนบางคนนะไป ไลฟ์สดไปอะไรบอกว่าจะฟ้องหมิ่นประมาทพี่เดเนี่ยพี่เด ไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรนะครับแล้วก็พร้อมยินดีขึ้นสู่ศาลเพราะเราเป็นทนายความ นะครับการไปศาลเป็นเรื่องปกติ ค่าทนายก็ไม่ต้องจ้างเพราะเราเป็นทนายเพราะฉะนั้นใครจะมาข่มขู่ฟ้องผมที่ศาลเนี่ยผมยินดีเลยครับผมพร้อมจะไปสู้คดีที่ศาลและผมก็มั่นใจว่าผมไม่ได้ทำผิดอะไรนะครับนะครับของผมก็อาจจะมีเรื่องเดียวจัดรายการแล้วหมิ่นประมาทใครฟ้องก็ยินดีครับ นะครับนะยินดีเลยครับเต็มที่เลยนะครับใครจะไปร้องเรียนมัญญาทนายความก็เต็มที่เลยครับไม่เป็นไร เพราะกระบวนการในการพิจารณาคดีมัญญาเนี่ยการที่เขาจะถอนใบอนุญาตมีกรณีเดียวก็คือเรื่องอะไรวิ่งเต้นคดีหลอกลวงเงินลูกความอะไรเงี้ย นะเหมือนคดีทนายตั้มเนี่ยสมมติว่าผิดจริงอย่างเงี้ยเขาถอนใบอนุญาตแต่สำหรับผมในการจัดรายการอะไรต่างเนี่ยมันไม่มีกฎหมายเรื่องการผิดมัญญาทนายความเพราะมัญญาทนายความเป็นกฎหมายเก่าตั้งแต่ปี28แล้ว38 48 58 68มันต้อง40 ปีมาแล้ว มันยังไม่มีไอ้พวกมือถือเฟซบุ๊กเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะไปร้องเรียนมัญญาก็ตามสบายเลย นะผมไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวอะไรนะครับไปร้องก็ไปชี้แจงแค่นั้นเนี่ยมันมีขั้นตอนกระบวนการนะเสร็จแล้วตัดสินก็ยังไปอุทธรณ์รัฐมนตรีไปศาลปกครองคล้ายๆเหมือนบิ๊กโจ๊ก นะครับนะครับเพราะฉะนั้นใครจะไปร้องเรียนมัญญาจะไปฟ้องคดีหมิ่นประมาทผมพร้อมสู้ผมก็เคยโดนฟ้องหมิ่นประมาทมาเยอะแยะสมัยทนายตั้มเนี่ย ทะเลาะกันเนี่ยฟ้องกันไปฟ้องกันมาเนี่ย50 กว่าคดีสุดท้ายก็ต่างคนต่างถอนเลิกกันไป นะครับนะเพราะว่าทนายตั้มฟ้องผมผมก็ฟ้องกลับ นะทนายตั้มร้องเรียนผมผมก็ร้องเรียนกลับนะเพราะทุกคนก็ต่างคนต่างใช้สิทธิ์มีคนมาฟ้องผมหมิ่นประมาทผมก็ฟ้องกลับก็สู้กันไปเราเป็นทนายความไม่ต้องไปเสียค่าทนาย นะลูกน้องในสำนักงานก็เยอะแยะไป นะครับนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงผมเลยนะครับนะมีข่าวว่าทนายเดชาจะโดนฟ้องหมิ่นประมาทคดีหมิ่นประมาทไม่มีใครติดคุกหรอกครับ ยกเว้นนะครับเป็นกรณีที่มันร้ายแรงจริงๆ นะครับเช่นหมิ่นสถาบันนะครับ หมิ่นอะไรต่างๆที่เป็นสาธารณะแต่ถ้าเกิดสองคนทะเลาะกันไปด่ากันมาอะไรต่างๆไม่มีอะไร น่ากลัวอะไรไม่ว่าจะสุดซอยหรือปลายซอยอะไรต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้มั่นใจพี่เดนะใครที่ติดตามพี่เดเนี่ยจุดแข็งของพี่เดคือให้ความรู้ทางกฎหมายเตือนภัยเตือนสติทุกวันเพราะฉะนั้นใครที่ยังรักพี่เดก็เข้ากันมาดูเยอะๆนะครับนะส่วนไอ้ที่ว่าความเห็นบางคดีอาจจะแตกต่างกับคนอื่นบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าไม่เกรงกลัวใครจะมาฟ้องหมิ่นประมาทไม่เป็นไร นะฟ้องมาก็ฟ้องกลับไปสู้กันไปกว่าจะจบก็นู่นนะ5 ปี 7 ปี นะครับปีนี้ผม61ก็ นะครับก็ผ่านไป7 ปีก็68แล้วมั้ง70แล้ว นะตายไปแล้วมั้งนะ ใครถ้าอายุมากถ้า80ก็7 ปีก็90พอดีก็ตายกันไปฮะ ครับถ้ายังโกรธกัน10 ปีก็ว่ากันไปร้องเรียนมันญาติก็ชี้แจงกันไปคือไม่ซีเรียส ไม่มีใบอนุญาตก็ยังให้คำปรึกษาคดีความได้เป็นที่ปรึกษากฎหมายได้สอนหนังสือได้หมดไม่มีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจพี่เดว่ายังจัดรายการต่อไป นะครับและไม่เกรงกลัวใครจะมาฟ้องร้องนะ ว่ากันไปนะ นะครับ นะครับนะครับว่ากันไปครับ พี่เดจุกรูจุกรูครับนะครับไม่ต้องกลัวครับพี่เดขอบคุณมากครับเนี่ยคนที่รักเรายังมีเยอะ ส่วน FC คนอื่นเขาอาจจะเข้ามาป่วนบ้างก็แอดมินก็บล็อกไป นะครับนะครับก็เรื่องการอ้างชื่อหนุ่มกรรชัยเนี่ยยังมีหลายคนทนายก็มีอ้างทนายก็มีอ้างว่าเนี่ยรู้จักหนุ่มกรรชัยเป็นทนายโหนกระแสเป็นทนายโหนกระแสเยอะแยะ นะเหตุผลที่อ้างเพราะอะไรเพราะรายการหนุ่มกรรชัยเป็นรายการดัง นะครับพอไปออกแล้วมันมีผลมันมี impact นะครับพอออกแล้วเนี่ยถ้าเกิดฝ่ายไหนเสียหายปุ๊บเนี่ยมันยับ เช่นดิไอคอนอย่างเงี้ยเจ๊ตั๊กป๋าเบียร์ยับครับพอออกโหนกระแสขึ้นมาเนี่ยประชาชนมันเห็นแล้วมันก็เกิดไวรัลนะเพราะฉะนั้นใครๆก็อยากจะอ้างโหนกระแส นะอ้างชื่อหนุ่มกรรชัยว่าเรียกเงินเรียกทองอะไรต่างซึ่งความจริงเนี่ยหนุ่มกรรชัยเนี่ยเขาไม่มีความจำเป็นที่จะไปต้องเรียกเงินเรียกทองนะครับนะเข้าใจนะผมเองก็เป็นเพื่อนกันคุณหนุ่มกรรชัยคุยกันนะเพราะฉะนั้นทนายที่ไปนั่งในรายการโหนกระแสใครก็แล้วแต่จะไปอ้างว่าสนิทไปเรียกเงินเรียกทองนะมีหลายคนนะครับโทรมาหาผมบอกพี่เดแนะนำให้รู้จักหนุ่มกรรชัยหน่อยขอเบอร์หนุ่มกรรชัยเมื่อวานยังมีนะผมบอกผมให้ไม่ได้หรอกถ้าคุณอยากจะ ออกรายการโหนกระแสคุณก็ไปติดต่อที่เขา ถ้าเขาไม่ยอมให้ออกก็คุณก็มาออกรายการผมก่อนก็ได้ถ้าเห็นมันดังปุ๊บเดี๋ยวคุณหนุ่มก็สนใจเขาก็เรียกเขาไปออกเอง นะครับในแต่ละวันเนี่ยคุณหนุ่มเนี่ยเขาก็มีทีมงานของเขาในการพิจารณาว่า คดีแบบไหนควรจะออกหรือไม่ออกอย่างไรนะครับถ้ารายการคุณหนุ่มไม่ออกก็ไปออกรายการถกไม่เถียงช่อง7ก็ได้เปิดปากกับภาคภูมิก็ได้ นะครับนะรายการต่างๆเนชั่นก็มีช่องวันก็มีช่อง8ก็มีอมรินทร์ก็มี นะครับมันมีหลายช่องนะครับเพราะฉะนั้นในการที่ท่านจะออกทีวีมันมีหลายช่อง นะท่านก็รวบรวมไปนะครับแต่ถ้าไม่รู้ว่าจะไปทำยังไงก็ส่งข้อมูลส่งอะไรมาให้ผมก็ได้ ผมก็ส่งไปให้นักข่าว เขาพิจารณาดูว่าเขาจะออกหรือไม่ออกไม่ต้องเสียเงินนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีครับเป็นลักษณะของการหลอกลวงครับ อ้างว่ามีสลากโควต้าลอตเตอรี่ นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็อ้างว่าคนใหญ่คนโตในสำนักงานสลาก แล้วเขาก็เสียเงินเสียทองไปคนละ5 ล้าน10 ล้านเมื่อวานนี้มาปรึกษาผม คนที่มาปรึกษาผมนี่ก็เป็นนักธุรกิจใหญ่เป็นเพื่อนกับเพื่อนผมเอง นะครับเป็นเพื่อนกับเพื่อนผมเนี่ยก็โดนหลอกฮะอ้างว่ามีโควต้าสลากนะลงทุนแบบนี้นะคุณได้กำไร 3% นะเขาหมดไป5 ล้านเนี่ย ปรากฏว่าไงฮะสุดท้ายมาทราบครับโอ้โหมีครับเมียของผู้ประกาศข่าวก็โดนเมีย นักข่าวรุ่นใหญ่ก็โดนเมียรัฐมนตรีก็โดนโอ้โหโดนไปคนละ5 ล้าน10 ล้านน่ะ เมื่อวานนี้ลูกความผมโดนไป5 ล้าน10 ล้านเพราะฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่อไอ้โควต้ากองสลากอะไรต่างไม่มี อ้างมาได้มาจากนายกสมาคมนั่นคนนี้ นะครับไม่เป็นความจริงนะครับไอ้เรื่องโควต้าลอตเตอรี่เนี่ยมันยังหลอกกันได้นะผมก็ไม่เข้าใจนะก็ยังมีคนหลงเชื่อหลงอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นก็อย่าไปหลงเชื่อหลงอะไรเยอะนะครับเยอะนะครับเนี่ยหลอกลวงเนี่ยเรื่องโควต้าสลากแล้วก็มีหลอกขายลดราคาถูกนี่ก็หลายคดีที่มาปรึกษาผมนะหลอกครับแล้วก็หลอกยาเบาหวานก็มีนะ วันก่อนผมไปกองปราบไปให้การในคดีดิไอคอน นะครับก็ปรากฏเจอนะครับหลอกขายยาเบาหวานมั่งนะอาหารเสริมมั่งกินไปแล้วเบาหวานหายเบาหวานมันรักษาไม่หาย นะครับมันเป็นโรคที่รักษาไม่หายก็ต้องกินยาคุมกันไป นะครับนะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปหลงเชื่อนะใครพบอะไรแปลกๆส่งมาให้พี่เดนะ ครับ ส่งมาเลยข้อมูลอะไรต่างๆจะมาด้วยตัวเองหรือส่งมาได้แล้วพี่เดก็จะนำมาเล่าสู่กันฟัง พี่เดยังมีประโยชน์ต่อสังคมเยอะนะครับยังมีประโยชน์ต่อสังคมเยอะอย่างน้อยๆเป็นปากเป็นเสียงพี่น้องประชาชนที่เป็น FC เนี่ย นะครับต้องไม่ผิดหวังกับพี่เดเพราะว่ามีอะไรก็เอามาแล้วก็พี่เดก็นำมาพูดเป็นปากเป็นเสียงให้ประชาชนได้การฉ้อโกงอิทธิพลต่างๆนะครับส่งมาแล้วผมพูดให้หรือจะเข้ามานั่งไลฟ์สดกับพี่เดก็ได้ ก็ยินดีรับใช้นะครับสำนักงานก็อยู่เลขที่194ซอยรามอินทรา 52/1 กรุงเทพซอยโรงพยาบาลสินแพทย์เอารายละเอียดเข้ามานะครับคดีไหนไม่คืบหน้า ถูกกลั่นแกล้งถูกรังแกต้องการส่งข้อมูลให้นักข่าวพอได้มาปุ๊บผมส่งเลย ตังเติงอะไรไม่ต้องเสียเราเอาข้อมูลส่งให้นักข่าวเขาก็จะไปศึกษาไปดูนะครับเดี๋ยวนี้นักข่าวเนี่ยเขาเจาะลึกนะช่อง8อมรินทร์ไทยรัฐช่อง3ช่องวันช่องเนชั่น ต่างๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้เขาเจาะลึก นะทำงานบางทีเร็วกว่าตำรวจอีกนะช่อง8ช่องอมรินทร์อย่างเงี้ยโอ้โหเร็วฮะ นะครับอย่างช่องคุณพุทธะอย่างทีไปโอ้โหรู้เลยครับ นะทีมงานทนายตั้มไปอยู่ตรงนั้นคนนี้นายนุสาลินีอยู่ตรงไหนไปเฝ้าหน้าบ้านนะตำรวจมาค้นวันไหนนะตำรวจยังไม่ได้แถลงข่าวเลยนะช่อง8ช่องอมรินทร์รู้ล่วงหน้าแล้ว นะ นะครับรู้ล่วงหน้าแล้วอันนี้ก็คือความดีของนักข่าวช่วยในการติดตามความคืบหน้าคดีทำให้มันจะมีการล้มคดีก็ยากเพราะเป็นข่าวใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะส่งข้อมูลอะไรเนี่ยไปแจ้งความไปร้องเรียนแล้วไม่คืบหน้าเลยส่งมาให้พี่เดหรือจะเข้ามาพี่เดก็ส่งให้กลุ่มนักข่าว นะครับของพี่เดนี่มีกลุ่มนักข่าวนะครับอยู่ในกลุ่มกันนี่โอ้โหเยอะเกือบ300คนทุกช่องนะ ท่านอยากจะส่งไปช่องไหนท่านก็บอกมาแล้วพี่เดก็จัดการให้ นะอันนี้คือข้อดีของพี่เดก็ยังไงไงก็รับพี่เดไว้ ความเห็นต่างคดีทนายตั้มก็มีบ้าง เราเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันก็ความรักเพื่อนอะไรต่างกันก็ว่ากันไปนะครับเพราะฉะนั้น นะครับก็ยังไงไงรักพี่เดไว้แล้วพี่เดยังมีประโยชน์ให้ความรู้ทุกวัน นะครับใครอยากจะออกรายการโหนกระแสไม่ต้องไปเสีย300,000นะครับมีทนายมีทนายไปเรียกเงินเรียกทองของผมไม่มีนะ